เออ ขนาดมึงแค่เครียดหน้ามึงยังหล่อเลยว่ะ เก่งจริงๆเลยเพื่อนกูเนี่ย
กูถามจริงนะไอ้เบนซ์วันวันหนึ่งเนี่ย มึงทำอะไรนอกจากชมกูเก่งนู้นเก่งงี้วะ
ก็กูไม่อยากให้มึงเครียดนี่ว่ะ กูไม่รู้อะว่ามึงจะเครียดไปทำไมอะ กูว่านะไอในเด็กสิบห้าคนนั้นอะ กูว่ามึงเก่งที่สุดแล้ว
มึงจะอวยอะไรก็มีขอบเขตบ้าง อย่าว่าสิบห้าคนนั้นเลยให้มาวินเนี่ย กูยังไม่มีปัญญาชนะมันเลย
เฮ้ย แล้วมึงทักไปถามหมอดูทีเคยัง
ไม่ได้ทักอะ
มึงก็ทักไปถามเลยดิ ก็เพราะหมอดูนี่ไม่ใช่หรอ ที่เป็นคนทำให้มึงสอบเข้าค่ายนี้มาได้อะ มึงก็ทักไปถามเลย ว่าแบบจะเอาชนะมาวินยังไงถามไปตรงๆเลยอะ นี่เอามาเดี๋ยวกูถามให้เอง ทำยังไงให้ชนะมาวินได้
เฮ้ยอย่าไปพิมพ์ชื่อมันดิ ถ้ามันไม่ใช่บอทแล้วเป็นคนเอากูไปแฉอ่ะ กูพิมพ์เอง
จะต้องแข่งกับคนสิบกว่าคน ทำยังไงถึงจะชนะ
เฮ้ย อ่านไวจังวะ
โฟกัสเรื่องหลัก เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแข่งขัน
ทำไมมันตอบกลางจังวะ
โอ้ยก็มึงถามแบบกลางๆอ่ะเอามานี่มากูถามเอง เรื่องฝีมือพอถูไถแต่ไม่มั่นใจอยู่ดี คู่แข่งน่ากลัวทุกคนเลย
การทำดีจะนำมาซึ่งความสบายใจ ทำดีให้คนใกล้ตัวรักใคร่ จะรายล้อมด้วยสิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จ
ทำดีให้คนใกล้ตัวรักใคร่ คือทำอะไรวะ
เออ
เออ มึงเอาหมอนมาทำไมวะโรงแรมน่าจะมีให้นะเว้ย
หมอนประจำกูอะไม่มีแล้วนอนไม่หลับโอ้โหคิดถึงว่าไอ้เบนน่าจะมาด้วยนะเว้ยจะได้ครบแก๊งเราไงแก๊งเหม็นอะเหม็นเออบีหมีเออเบนเออ ว่าจริง มึงมึงเป็นไงบ้าง
ก็เรียนนะเรียนหนักเลยอะ
โหสิบห้าเนาะ
ขอทางหน่อย
กูเจอแล้ว ตัว secret
อืม โคตรโคตรอะ
เออ
เชี่ยสิบห้าคนห้องใหญ่จังวะ
จริง
นี่ครับ
ครับ
อยู่ภาคไหนช่วยอะไรกันบ้างครับ
อ๋อภาคกลางครับอนันตชัยครับ
กล้าเหมือนกันครับกฤษณะครับ
เชิญด้านในได้เลยนะครับ
ครับผม ภาคกลางเยอะเหมือนเดิม เจ็ดคน ส่วนภาคเหนือสามคน กูนั่งนี้เดี๋ยวมึงนั่งนู้นโอ้ย ส่วนข้างหน้าเราอะ เด็กภาคใต้ สามคน ส่วนที่เราเจอเมื่อกี้ เด็กขอนแก่น แมงปอกับต้น อาจารย์โรงเรียนกูบอกว่าถ้าแม่งจะมีใครสักคนที่สามารถล้มแชมป์เก่าอย่างหาดใหญ่ได้อะไอแมงปอเนี่ยแหละ ตัวเก่งของปีนี้
ไม่หรอกมึง ปีเนี้ย ไม่เหมือนปีอื่น เพราะปีเนี้ย มีหามาด้วยไง แชมป์เก่าจากไหนก็โดนมันล้มหมดนั่นแหละ
เพื่อนมึงเหรอ โอ้โห ใส่หูฟังแล้วด้วย
มีคนเคยบอกไว้ว่า สนามสอบก็เหมือนสนามแข่งม้า
เหี้ยโคตรเพ้อสนามแข่งม้าเหี้ยอะไรวะ
ครูดีใจที่ได้เจอกับม้าแข่งที่เก่งที่สุดในประเทศทั้งสิบห้าคน ยินดีด้วยนะครับที่ผ่านมาเจอจนได้ ปรบมือสิครับโอ้ย ตกใจกันเลยทีเดียวหยอกหยอกหยอกลูก ครูชื่อครูชูชื่อนะลูกเป็นอาจารย์หัวหน้าค่ายแห่งนี้และก็เป็นหนึ่งในอาจารย์ ที่จะติวเข้มให้กับพวกเธอตลอดทั้งสิบสองวันนี้ด้วย เออใครมีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาเข้ามาหาครูได้ตลอดเลยนะเรื่องห้องนอน ก็จะแบ่งเป็นห้องนอนนอนห้องละสองคน จะมีหนึ่งห้องที่นอนสามคนลูกแต่ก็แยกชายหญิงให้ครูหน่อยแล้วกันเนาะซึ่งเราเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วลูกเนาะเดี๋ยวหนูไปอยู่กับสองสาวนั้นได้ไหม
นี่ตรงนี้
ห้องนอนจะใหญ่กว่าห้องสองคนป่ะคะ โต๊ะหนังสือจะเพียงพอใช่ไหมคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวครูจัดการให้ นะอ่ะวันนี้เรามีผู้ชายภาคเหนือมาสามคนซึ่งเรามีคู่แล้ว ใช่ไหมลูกอ่ะภาคเหนือที่ยังไม่คู่ เรายังไม่มีคู่นะครับอ่านี่ไงเดี๋ยวเราคู่กันเลย โอเคนะอ่ะ ตรงนี้ รู้จักกันมาก่อนไหมลูกไม่รู้จักกันเลย ดีเลย จะได้มีเพื่อนใหม่ได้เราก็อยู่ด้วยกันนะจะได้มีเพื่อนใหม่เนาะโอเค อีกโรงเรียนหนึ่ง บรมบรมวิทย์บรมวิทย์ยกมือหน่อยครับบรมวิทย์ เรียกเรียก
อาจารย์ครับ
อ่าพอดีเลยคู่กันนอนด้วยกันมาจากโรงเรียนเดียวกันนอนด้วยกันเลยอ่ะงั้นเรามาอยู่กับเจ้าหนุ่มแก่นปัญญา เนาะโอเค สบายสบายวันนี้
หมี หมีอ่ะ
มึงเราแบ่งครึ่งห้องกันปะ
ยังไง
แบบ แบ่งครึ่งระหว่างเตียงเลยอะ มึงได้ฝั่งใกล้ห้องน้ำมาเลยเว้ยเดี๋ยวกูทำเส้น mark แบ่งไว้แล้ว เวลากูเข้าห้องน้ำจะได้ไม่ข้ามเขตมึง นี่ก็ครึ่งห้องเป๊ะๆเลย
มันครึ่งไงวะ เตียงสามฟุตยาวสองร้อยกว้างเก้าสิบพื้นที่จากผนังฝั่งโน้นถึงเตียงนั่นกะจากโต๊ะน่าจะร้อยยี่สิบเตียงฝั่งนี้ถึงประตูห้องน้ำดูจากโต๊ะหัวเตียงน่าจะวางซ้อนได้สองตัว รวมๆแล้วน่าจะเมตรครึ่งระหว่างเตียงได้อีกคนละครึ่งเมตร มึงใส่รองเท้าไซส์อะไร สี่สอง พื้นที่แคบที่สุดที่มึงจะเดินได้คือยี่สิบหกเซนตู้นั่นไซส์ทั่วไปคือห้าสิบวางห่างๆได้สองตัวแปลว่าพื้นที่จากปลายเตียงถึงผนังห้องจะประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเซน หักทางเดินมึงยี่สิบหกเอาที่เหลือรวมเตียงเป็นสองร้อยแปดสิบเก้าคูณสองร้อยเก้าสิบห้าคือพื้นที่ฝั่งกูส่วนของมึงต่อให้ไม่ลบทางเดินนั่นออกไปสามร้อยสิบห้าคูณสองร้อยหกสิบได้ไม่ถึง แปดจุดสอง ตารางเมตร ในขณะที่ฝั่งกูใช้สอยได้ต้องแปดตารางเมตรครึ่งถูกปะ
ก็ก็ถูกแต่ฝั่งมึงกว้างของกูนิดหน่อย มึงไม่อยากได้ฝั่งที่กว้างกว่าเหรอวะ
เปล่า กูนอนตรงไหนก็ได้ แค่ถามมึงเฉยๆว่าที่มึงบอกว่ามันครึ่งอ่ะ มันครึ่งไง
จริงๆมันก็ไม่ได้ครึ่งนั่นแหละ
มึงใช้โต๊ะอ่านหนังสือใช่ไหม มึงเลยอยากนอนฝั่งนู้น บอกแค่นี้ก็จบ
มึง กูคิดออกแล้ว ภารกิจที่หมอดูให้มึงทำอ่ะ
ให้กูทำยังไงอ่ะบอกมันเร็วๆเลยกูเครียด
เขาบอกว่ามึงต้องทำให้คนใกล้ตัวมึงอะรักมึงให้ได้เว้ย
ฮะ ไปทางนั้นได้ไงวะ
ก็ทำดีให้คนใกล้ตัวรักใคร่จะประสบความสำเร็จ ก็ตรงตัวเลยนี่ไงมึง เจียเอ้ยโรแมนติกว่ะอย่างกับละครเลย สู้ๆไว้เพื่อนทำให้คนใกล้ตัวมึงชอบมึงให้ได้ ใครใกล้มึงสุดก็คนนั้นแหละ
มึงแบ่งโต๊ะกันใช้ปะ
ไม่เป็นไรกูไม่ใช้
ที่มึงนอนแอร์ตกอ่ะ
กูไม่หนาว
กูเอาแชมพูมาหลายอันเลยเว้ย
กูไม่เอา
จะทำไงมันชอบอ่ะแค่อยู่ด้วยกันให้รอดยังยากเลย